วัคซีนในเด็กวัย สี่ ขวบขึ้นไปได้มาจากไหนบ้าง ข้อแรกนะคะ ได้มาจากการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ข้อที่สองนะคะ จากการออกกำลังกายและเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เสมอ ข้อที่สามค่ะ จากการรับวัคซีนตามวัย ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนหลัก วัคซีนเสริม วัคซีนตามฤดูกาล ข้อที่สี่ค่ะ จากการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ให้หลากหลาย เน้นกลุ่มโปรตีน วิตามิน และเกลือแร่ต่างๆ ที่มีความจำเป็นกับร่างกายเด็กค่ะสำหรับอาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคให้กับลูกเพิ่มเติมคือ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือโปรไบโอติกค่ะ ซึ่งจะพบมากในน้ำนมแม่ ผักผลไม้ที่มีใยอาหารมากๆ ช่วยให้ร่างกายเพิ่มภูมิคุ้มกัน ลดอาการภูมิแพ้ ปรับสมดุลให้กับร่างกาย ช่วยเพิ่มระบบขับถ่ายได้ดี ตัวที่สองค่ะ วิตามินซี ซึ่งร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ จำเป็นต้องได้รับจากการรับประทานผักผลไม้สดใหม่วิตามินซีจะช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้ดีขึ้น ช่วยป้องกันอาการเป็นหวัด ลดอาการแพ้ ผิวพรรณสดใสค่ะ ตัวที่สาม สารอาหารเสริมอื่นๆที่สำคัญ เช่น วิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง วิตามิน ซี วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K ธาตุเหล็ก สังกะสี แคลเซียม โฟลิก ดี เอช เอ โอเมก้าสาม โอเมก้าหก แต่หากเป็นเด็กที่มีโรคประจำตัวหรือเป็นเด็กที่ขาดสารอาหารต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่ต้องการเลือกวิตามินเสริมหรืออาหารเสริมสำหรับเด็กอายุ สี่ ปีขึ้นไป ควรเลือกวิตามินเสริมที่ช่วยบำรุงร่างกายลูกให้แข็งแรง เสริมภูมิต้านทาน ไม่เป็นหวัดบ่อย เป็นภูมิแพ้บ่อย โค้ชขอแนะนำสองชนิดนี้ค่ะ ชนิดที่หนึ่ง Pro-Defense เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรไบโอติก ซึ่งเป็นจุลินทรีย์สองสายพันธุ์เฉพาะที่ช่วยเกี่ยวกับภูมิแพ้เรื้อรัง และช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน ชนิดที่สอง แนปซีเอสเทอร์ เป็นวิตามินซีแบบซองผสมน้ำชงดื่ม ซึ่งให้วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม ในรูปแบบไม่มีความเป็นกรด และไบโอฟลาโวนอยด์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ห้า มิลลิกรัม ช่วยเพิ่มการดูดซึมวิตามินซี ช่วยให้วิตามินซีอยู่ในร่างกายได้นานขึ้น ช่วยเสริมภูมิต้านทาน เพิ่มความแข็งแรงของเม็ดเลือดขาว ลดโอกาสการติดเชื้อเวลาเด็กๆไปโรงเรียน โดยชงกับน้ำแล้วแบ่งดื่มกับคุณแม่คนละครึ่งแก้ว รีบหามาให้น้องๆหนูๆทานกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ